เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สิบสามนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ผู้บัญชาการทหารบกเมินโซเชียลโจมตีทหารทำ ไอ โอ ยันจะชี้แจงเฉพาะหน้าที่ทหาร ปัดตอบให้ทีมโฆษกแจงเพิ่มค่ะ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารกล่าวถึงกรณีที่โซเชียลมีเดียยังคงเผยแพร่ภาพกำลังพลของกองทัพบกเข้าอบรมการทำปฏิบัติการข่าวสารหรือ ไอ โอ ว่าเป็นธรรมชาติของโลกโซเชียลมีเดียที่ทุกคนมีโอกาสใช้ได้ทั่วไป ซึ่งการนำเสนออาจเป็นแค่ข้อมูลบางส่วนซึ่งเป็นความเชื่อใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ไปห้ามความคิดคนไม่ได้อย่างไรก็ตามสิ่งที่ตนพูดชี้แจงเหล่านี้เฉพาะในหน้าที่ทหารเท่านั้น ส่วนจะให้โฆษกกองทัพบกชี้แจงรายละเอียดเรื่องนี้อีกครั้งเพื่อความกระจ่างหรือไม่พลเอกณรงค์พันธ์ไม่ตอบค่ะนอกจากนี้นะคะพลเอกณรงค์พันธ์ยังได้กล่าวถึงการดูแลชายแดนภายหลังมีคนไทยลักลอบเข้าประเทศโดยไม่ผ่านการกักตัว สิบสี่ วัน ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขว่ากลุ่มคนดังกล่าวเข้าไปทำงานในประเทศเพื่อนบ้านซึ่งจะรู้ตัวหรือไม่หรือไม่ รู้ตัวว่าตนเองติดเชื้อก็ข้ามฝั่งมารักษาตัวในประเทศไทย เนื่องจากมาตรการสาธารณสุขของไทยดีที่สุด แต่เมื่อกลับมาไม่ได้มีการแจ้งก็สร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทย ต้องเข้าใจว่าชายแดนมีพื้นที่กว้างจะให้ทหารไปยืนทุกจุดนั้นไม่สามารถทำได้ค่ะ ยอมรับว่าไม่สามารถป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทุกภาคส่วนกำลังช่วยเหลือกัน เพราะคนกลุ่มดังกล่าวไม่ได้ตระหนัก โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงราย ที่อยู่ในช่วงการท่องเที่ยวขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ดีขึ้น ทั้งขอฝากให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่ด้วย ไม่ใช่ฟังมาแล้วก็โพสต์ว่าเจ้าหน้าที่รับเงิน ในขณะที่เจ้าหน้าที่ทำงานเหน็ดเหนื่อย ทั้งนี้เส้นทางธรรมชาติไม่ได้มีเฉพาะช่องทางหลักที่ทางการเปิดให้ผ่านเข้าออก หรือช่องทางที่เจ้าหน้าที่รับทราบ แต่ยังมีช่องทางอื่นๆอีกมากมายที่เดินทางเข้ามาได้ค่ะ ต่อกันที่สุทินรับเพื่อไทยแตกทำสมาชิกสับสนแต่เป็นเรื่องปกติทางการเมืองถึงเวลาต้องหาที่อยู่ดีกว่ายันแยกกันทำงานอาจจะส่งผลดีค่ะ นายสุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านกล่าวถึงกรณีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์พร้อมแกนนำคนสำคัญของพรรคเพื่อไทยยื่นลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเมื่อวานนี้ยืนยันว่าไม่ทราบว่าจะมีการตั้งพรรคการเมืองใหม่หรือไม่และไม่ไม่มีสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นต้องถามเหตุผลของแต่ละคนที่ตัดสินใจส่วนตัวมองว่าเป็นธรรมดาของนักการเมืองที่ถึงจุดหนึ่งจะต้องแสวงหาที่ทำงานที่ดีกว่าและการที่ลาออกกันยกทีมก็เพราะเป็นคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันก็ต้องคิดเหมือนกันและเชื่อว่าคนที่ออกไปยังคงอุดมการณ์เดียวกันกับพรรคเพื่อไทยแต่อาจจะมีวิธีการทำงานที่ต่างกัน ส่วนการแยกกันทำงานครั้งนี้จะเป็นผลดีหรือเป็นผลเสียให้กับพรรคนายสุทินกล่าวว่าเป็นไปได้ทั้งสองอย่างแต่ต้องดูเป็นเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญด้วยว่าการแยกกันทำงานจะต้องทำงานแบบไหนเชื่อเป็นเรื่องที่ดีพร้อมยอมรับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอาจกระทบต่อความเชื่อมั่นของสมาชิกพรรคเพราะเป็นความไม่ชัดเจนแต่ถือเป็นเรื่องปกติการเมืองไทยเพราะยังไม่สามารถคาดหมายอนาคตประเทศได้ว่าหลังจากนี้ประเทศจะมีกติกาอย่างไรส่วนจะแยกกันทำงานแบบพรรคไทยรักษาชาติหรือไม่นั้นเห็นว่าสถานการณ์ขณะนี้ต่างกันค่ะ ปิดท้ายกันที่กระทรวงการคลังขอความร่วมมือร้านค้าโครงการคนละครึ่งอย่าฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าทำลายบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยค่ะ นายพรชัยจีระเวชที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลังได้ขอความร่วมมือประชาชนและร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งให้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอให้ร้านค้าอย่าฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าหรือดำเนินการด้วยวิธีการอื่นๆที่ส่งผลให้ราคาสินค้าสูงขึ้นเนื่องจากเป็นการเอาเปรียบประชาชนและทำลายบรรยากาศของการจับจ่ายใช้สอยอีกทั้งเป็นการดำเนินการที่ผิดเงื่อนไขของโครงการซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ประชาชนตลอดจนช่วยให้ร้านค้ามีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ทั้งนี้กระทรวงการคลังนะคะได้มีการประสานขอความร่วมมือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการติดตามและตรวจสอบประเด็นดังกล่าวด้วยแล้วหากตรวจสอบพบว่ามีการกระทำที่ผิดเงื่อนไขจริงจะระงับการใช้แอปพลิเคชันตลอดจนการจ่ายเงินของร้านค้าทันทีและอาจจะดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไปจึงขอความร่วมมือร้านค้าให้ซื่อสัตย์ต่อประชาชนและขอให้ประชาชนรักษาสิทธิ์ของตัวเองด้วยขอโดยขอให้ทั้งสองฝ่ายนะคะปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขของโครงการอย่างเคร่งครัดค่ะ จบการเสนอข่าว สิบสามนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN